โอ้น้ำกันนี่นะ
มาขึ้นมาพี่
มานี่มานั่ง
ขยับเข้ามา
พี่จ๋าวันนี้ที่มากองปราบมาทำอะไรจ๊ะ
มาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีครับนางสาวออยครับผม
มาแจ้งความเรื่องดำเนินคดี
เรื่องอะไรลูก
เรื่องไอ้ข้อหาหลอกลวงชักชวนไปทำงานต่างประเทศครับ
เรื่องไป
ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่
ที่ออสเตรเลียครับผม
โดยเราพวกกลุ่มเราเนี่ยเดือดร้อนยังไง
อ๋อ
คือกลุ่มเราพวกเรานี่คือโดน หลอกลวงให้ ทำเรื่องไป ทำงานที่ต่างประเทศครับ
ไปทำงานเกี่ยวอะไรครับ
มันมีหลายเป็นพวกเกษตรอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พวกโรงแรมมั่งแม่บ้านทำความสะอาดบ้างแล้วก็พวก
เกษตร
ร้านอาหารบ้างครับ
แล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือขั้นตอนต้องเป็นยังไงลองอธิบายหน่อย
ค่าใช้จ่ายก็คือเขาคิดทั้งหมด 160,000 บาทครับคือจ่ายขั้นแรกคือ60,000 บาทแล้วไปหักเอาที่นู่นอีก100,000 บาทคือหักเดือนละ10,000 บาทครับ
ทุกอาชีพเนี่ยราคาเดียวกันไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ครับ
ทุกอาชีพ
ของสลับผมน้องชายผมเนี่ยเขาบอกว่า 200,000กว่าครับ200,000ประมาณ220,000หรืออะไรประมาณนี้แหละครับ
อาชีพอะไร220,000
ไปทำเกษตรครับ ไปทำสวนไอ้สตรอเบอรี่ครับผม
แล้วเขาก็บอกว่า มันจะมีสัญญาจ้าง5 ปีกับ10 ปีครับสำหรับคนที่ ได้สัญญาจ้าง5 ปีก็คือ จ่าย60,000 บาทก่อนครับ
คือแต่ละคนเนี่ยสตังค์เนี่ยไม่เท่ากัน
ครับ
ขึ้นอยู่กับอาชีพใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
และระยะเวลา
ครับ
อย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่วิธีการที่เขามาติดต่อเราเนี่ยเขาเริ่มต้นยังไงใครเป็นคนแนะนำอะไรยังไงแล้วเราถึงได้หลงเชื่อลองอธิบายหน่อย
การเริ่มต้นครั้งแรกก็คือเขา คือพูดแนะนำญาติแล้วก็ญาติแบบพูดปากต่อปากไปประมาณนี้แล้วก็มีเพื่อนอะไร
ปากต่อปาก
ชักชวนกันไปแค่นี้ครับ
เขาไปพูดอะไรกับเราอะไปพูดทำนองไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
พูดว่าคือมีคนที่คนชื่อออยเขาทำงานกับสถานทูตเป็นนักการทูตที่
ทำงานสถานทูต ที่
สถานทูตออสเตรเลียที่เมืองไทยครับ แล้วที่เขาคือสามารถเอาไปได้คือเขามีช่องทางการ
แน่นะชักชวน ติดต่อ
โควต้าจากทางนู้นแล้วเขามา หาคนงานจากไอ้ที่ประเทศไทยครับ
มาหาคนงาน
แล้วคุณออยเนี่ย เราเจอตัวเป็นๆบ้างไหม
เจอค่ะเจอค่ะ
เจอครับ รู้จักบ้านด้วยครับ
รู้จักบ้านด้วยค่ะ
พ่อกับแม่ยายเขาก็อยู่บ้านด้วยกันครับ
ที่ไหนอย่างไร
เขารู้เห็นด้วยกันหมด
ที่พุทธไทยสงฆ์ครับ
บุรีรัมย์ที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
ใช่ครับ
คือพฤติกรรมเขาเนี่ยไปแนะนำชาวบ้านที่รู้จัก
คือเขาบอกว่าเป็นญาติแนะนำคือเป็น
เป็นญาติพี่น้อง
คนนี้พูดต่อคนนี้แล้วก็คนนี้ก็ไปพูดต่อคนนี้แนะนำเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ
พูด
ก็เลยรู้จักว่าเขาเป็นคนที่นำคนไปต่างประเทศได้
อ่ะ
ก็เลย มีการที่ จะให้เขาพาไปอย่างนี้
และสตังค์เนี่ยเราต้องเสียกันยังไงโอนกันยังไงจ๊ะ
โอนจ่ายค่ะโอนผ่านแอปโทรศัพท์ค่ะ
โอนผ่านแอปโทรศัพท์
โอนไปหาใครล่ะ
หาคนชื่อออยค่ะ
หาคนชื่อออย
หมายความว่าอย่างยกตัวอย่างคนคุณพี่เนี่ย รับปากว่าจะไป
ค่ะ
แล้วเสียตังค์กี่บาทคุณพี่เนี่ย
เสียตังค์ตอนแรกคือ60,000 บาทครั้งเดียวค่ะ
ไปอาชีพอะไร
ร้านอาหารค่ะ
ร้านอาหาร
ใช่ค่ะ
แล้ว60,000โอนสตังค์ให้ใคร
โอนให้คนชื่อออยค่ะ
โอนทางโซเชียล
โอนทางแอปค่ะ
โอนทางแอป
แอปโอนเงิน
ใช่ค่ะ
แล้วมีหลักฐานอะไรนอกเหนือจากโอน
มีสลิปการโอนเงิน
ก็มีแค่สลิปการโอนค่ะ
มีการเซ็นหนังสือ
การเซ็นสัญญา
เขาจะมี
หนังสือสัญญา
หลังจากที่โอนแล้วก็คือวันหลัง
เขาจะร่างสัญญามาให้เซ็น
สักประมาณอาทิตย์เขาจะร่างสัญญาคือแบบว่ามาเป็นสัญญาจ้างจากนายจ้าง
จ้างจากนายจ้างมา
แล้วก็วันหลังต่อมาก็จะเป็นสัญญาแบบว่า
รับ
ใบรับรองมอบฉันทะ ไปรับวีซ่า
วีซ่า
เขาจะทำเองทุกอย่างค
เขาปริ้นขึ้นมาเอง
ือเขาจะให้พวกเราแค่มาเซ็นแค่ชื่อแค่นั้นเองค่ะ
แล้วเรามีวีซ่าเรามีพาสปอร์ตด้วยไหม
วีซ่าคือยังไม่เห็นแต่พาสปอร์ตตอนนี้อยู่
วีซ่ายังไม่เห็น พาสปอร์ตก็คือเขาเอา
พาสปอร์ตนี้
กับเขาค่ะ
ไปให้
เขาเอาไปแล้วครับพาสปอร์ตนี้ส่งให้เขาไปแล้วเขา
เอาไปแล้วค่ะ
เรามีพาสปอร์ต
บอกว่า
ทุกคนเลยใช่ไหม
มีพาสปอร์ตแต่ให้เขา
ครับทำมาแล้วแต่อยู่กับเขา
แต่วีซ่าไม่มี
ใช่
ไม่มีค่ะ
ครับเขาบอกว่าเขาจะดำเนินเรื่องวีซ่าให้เขาให้ส่งพาสปอร์ตไปก็ไปหาเขา
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้พาสปอร์ตก็อยู่กับเขาครับของหมดทุกคน
เขายึดพาสปอร์ตไปเลย
อ่า
ค่ะ
คือเขาจะเก็บพาสปอร์ตตัวนี้ไปทำแบบยื่นขอวีซ่าอะไรประมาณนี้เขา
วีซ่า
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรแต่เขาบอกมาลักษณะอย่างนั้นค่ะ
ไอ้ที่เขาไปติดต่อเราอะตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ หลักเดือนหลักวันหลักปี
5-6 เดือนแล้วค่ะ
นี่เดือนกรกฎาค่ะ
อืม
กรกฎา
6 เดือนแล้วค่ะ
ใช่ครับ
แล้วตกลงว่าจะบินกันเมื่อไหร่
เอาเรื่อง
บินวันที่
วันที่ 4ค่ะ
4 มกรา
4 มกราค่ะ
4ปรากฏว่ายังไง
ไม่มีตั๋ว
ปรากฏว่าไปรวมตัวกันที่สนามบินแล้วเขาบอกว่าไม่ได้บินครับเขามาชี้แจง
ไม่มีวีซ่าแล้วไม่มีตั๋ว ค่ะ มาชี้แจงบอกว่าจะ ให้ตรวจโรคก่อนวันก่อนที่จะลงมากรุงเทพคือวันที่2ให้ตรวจโรคก่อนตรวจโรคอหิวาตกโรคค่ะแล้วทีนี้เขาให้เอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลเนี่ยมาถือมาด้วยทีนี้ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่า ให้ถือให้เอาเป็นใบรับรองมาก็ได้หรือใบเสร็จรับเงินที่ว่าจะเอามาให้ยื่นให้เขา แล้วทีนี้มาถึงวันที่จะบินเขาก็บอกว่ามันไปไม่ได้
ผลตรวจ
เพราะว่าผลตรวจมันไม่ออก ค่ะ
เขาบอกว่าผลทาง
ผลตรวจมันไม่ออก ทางออสเตรเลียเขาไม่ให้เข้าผ่าน
เขาไม่ให้เข้าเขาบอกว่าเขาต้องรอผลตัวจริง
ใช่ค่ะ
จากการตรวจ
อ่ะไอ้วันที่4เนี่ยคุณมาเจอคุณออยไหม
แต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาไป
เจอค่ะเจอค่ะเขาเป็นคนมาชี้แจงเองเลย
เช็ค
แต่พอไปเช็ค
อ๋อ
ไปเช็คตัวการบินคือไม่มีการจองตั๋ว
แล้วไม่มีวีซ่าไม่มีตั๋วการบิน
ครับวันที่4อ่ะคุณออยมาชี้แจงกับพวกคุณตัวเป็นๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ที่หน้าโรงแรมเลยค่ะเขาไปเช่าโรงแรมให้1
ใช่
คืน
อ่ะ
นะค่ะ
นอนรอบิน
อ่ะ
ไปนอนรอบิน
อ้างเหตุผลว่าในเรื่องของไอ้ใบแพทย์ไม่ผ่าน
ใบแพทย์ค่ะไม่ผ่านไม่มีใบตรวจโรคไม่ออกค่ะต้อง
คือรอผลการตรวจ
อ่ะ
รอวันที่10เขาบอกว่าอย่างนั้น
รอ10 มกรา
รอ 10 มกราค่ะต้องพร้อมบินด้วยกันค่ะ
เพื่อที่จะ วันที่10เนี่ยอ้างว่าจะได้บิน
ใช่ค่ะ ทุกคนนี่ต้องออกวันที่10พร้อมกันที่จะได้บินพร้อมกันค่ะ
อ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วนะตอนเนี้ยไอ้พาสปอร์ตหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่เขา
อยู่
อยู่ที่เขา
ครับ
ที่เขาหมด
หมดเลย
อยู่ที่เขา
เลยค่ะ
เขาให้เหตุผลว่าไง
หมดทุกอย่างครับ
เขายังไม่พูดเหตุผลว่าจะให้คืนหรือไม่ให้คืนตอนที่
วันนี้ก็ยังแข็งอยู่เลย
พาสปอร์ตก็ ยังพูดอยู่เลยว่าจะออกวีซ่าให้วันนี้จะยื่นวีซ่าให้ ค่ะ
อ่ะแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวในการ
สตังค์ยังอยู่ที่เขา
ใช่ค่ะ
ครับเงิน
เขายืนยันว่าไงเรื่องสตังค์
ยังอยู่
เขายังไม่พูดถึงเรื่องสตางค์ค่ะเขา
เขาไม่
ยังไม่พูด
บอกว่าคนที่จะถอนก็คือจะคืนเงินให้แบบภายใน
พูดถึงครับ
ภายใน 3 อาทิตย์ค่ะ
3 อาทิตย์แต่เมื่อเช้าเห็นคุยกันในกลุ่มไลน์
ในกลุ่ม
จะคืนให้ 1 ถึง 2 เดือน ถึงจะได้เงินคืน
คืนกรณีถ้าหาก
คนที่ถอนไปคนที่ถอนจาก
คนที่ถอนไม่
ถอนตัวคือจะไม่บินแล้ว
จะไม่ไป
ใช่
ค่ะ
อ่ะแล้วคนส่วนใหญ่250คนเนี่ยยังให้ความมั่นใจกับเขาไหม
ไม่แล้วครับไม่แล้ว
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
ทุกคน
คือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือเขาไม่
น่าจะโดนโกงแล้ว
ยกเลิกกันหมดแล้วค่ะ
ยกเลิกหมดแล้ว
ค่ะยกเลิกคือการไม่ไปกับเขาแล้วค่ะ
อ่ะฮะ
ค่ะไม่ไว้วางใจกับเขาแล้วคือไม่ไปบินกับเขาแล้วค่ะ
แล้วแจ้งเขาว่าไง
ก็คือจะยกเลิก
แจ้งถอน
แจ้งถอนเงินที่จะเอาเงินคืนนะคะ
แล้วทางเขามีปฏิกิริยาไงฮะ
ยังเงียบเงียบอยู่ค่ะเขาไม่ตอบอะไรสักอย่างค่ะตอนนี้ค่ะ
เขาไม่ตอบอะไรสักอย่างค่ะคือตอนนี้ไม่มีตัวตนนะ
ไม่ให้คำตอบอะไรทั้งสิ้น
ยังไม่มีตัวตนแล้วค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากเอาไปให้คุณออยแล้วเนี่ย คุณออยเป็นคนดำเนินการคนเดียวหรือว่ามีที่ใหญ่กว่าคุณออย
ตรงนั้นก็ไม่รู้แต่เขารู้คือเขาบอกว่าเขาโอนเงินไปให้คนที่ชื่อฟ้าที่ทำงานในสถานทูตออสเตรเลียที่ เมืองไทยค่ะ
อยู่นู่น
แต่ไม่รู้ว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่า
มีตัวตนจริงไหม เป็นแค่
แอบอ้าง
แต่ที่
คำกล่าวอ้าง
แอบอ้าง
พวก
เป็นแค่คำกล่าวอ้าง
คนงานทั้งหมดก็คือโอนเงินให้คนชื่อออยนี่คนเดียวค่ะ
แต่คนชื่อฟ้าพวกคุณไม่เคยเจอ
ไม่เคย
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 เจอค่ะ
เจอครับ
เจอค่ะ
ถามเขาเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาชื่ออะไรคนที่ชื่อฟ้ารู้แต่ชื่อฟ้าแต่ชื่อจริงไม่รู้
อ่าฮะ
ก็เลยบอกว่าให้คุณออยนี้ไป เอาสลิปย้อนหลังที่ธนาคารมาให้ดู จนป่านนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็นัดดูวีซ่าด้วยเขาบอกว่าเขาจะเอามาให้ดูวันนี้ที่กองปราบแต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
หมายถึงว่านัดกับคุณออย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเขาจะตาม
จะเอา
เขาจะเอางานเอกสารทุกอย่างที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ที่อยู่
มาที่กองปราบนี่ค่ะ
เพราะว่าวันที่ไปที่สนามบินลงบันทึกประจำวันเขาบอกกับตำรวจที่สน.สุวรรณภูมิว่าเขาจะเอาเอกสารมาแสดงความบริสุทธิ์ใจมาชี้แจงอะไรที่กองปราบครับวันจันทร์เขาบอกอย่างนี้
ที่เขาทำงาน มาให้ดู
เจ้าตัวเขาแต่วันนี้ยังไม่เห็นตัวเขาเลยครับผม
ตัวเขาเองก็ไปแจ้งความด้วยใช่ไหม
ใช่ไงเขาแจ้งความไปแจ้งความไง
ที่ว่าเขาไปแจ้งความว่า
เขาแจ้งความว่าเขา
พี่แจ้งความ
เขาเป็น
เป็นผู้เสียหาย
ว่าเขาเป็นผู้เสียหายไง
ผู้เสียหายเหมือนกัน
เขาเสียหายยังไงอ่ะ
เราเนี่ย
เขาบอกว่าคุณ
เขาอ้างว่าเขาโดน
นางสาวฟ้าโกงเขามาหลอกเขามาอีกทีค่ะ
นางสาวฟ้าหลอกลวง
เอาคนเดียวเอาคนเดียวเอาชัดๆเอา
เอาพี่
เขาอ้างว่า
พูด
เขา
นางสาวฟ้าหลอกเขามาอีกทีหนึ่ง
ดังๆเขาอ้างว่าไง
เขาอ้างว่านางสาวฟ้านี่หลอกเขามาอีกทีนึงค่ะ
อะไรนะ
เขาอ้างว่านางสาวฟ้าหลอกเขามาอีกทีนึงค่ะ
เขาบอกว่า เขาโดนหลอกเขาโดน
เขาเลย
เขาก็
ที่คนที่ชื่อฟ้านี่คือ หลอกเขามาอีกทีหนึ่ง
ว่าจะทำเอกสารให้
ครับ ใช่
เว้านะคอยเป็นแน่
ก็คือ ไว้ใจเขาที่คือตัดสินใจที่จะเดินทางไปกับเขาก็คือ
ไป
เขามีญาติพี่น้องที่
เว้าแล้วเจ้าบ่ทันได้เว้า
เขาจะไปด้วยหลายคนครับ
พวกเจ้าเว้าเลยติ
แล้วทางพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ทำงานในสถานทูต เป็นนักการทูต ทำงานในสถานทูตออสเตรเลีย คือเขาก็บอกว่าวันที่4นี้คือเขาจะเดินทางไป ย้ายไปทำงานที่สถานทูต ที่ออสเตรเลียด้วยกันจะบินไปพร้อมกันในเครื่องเดียวกันเครื่องบินลำเดียวกันครับ
พร้อมกัน
250 คน
ญาติเขามาไหมวันเนี้ย ญาติคนชื่อออยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นญาติเขาได้ยินแต่เขาพูดกันว่าญาติมาเยอะแต่วันที่ลง เดินทางลงมากรุงเทพวันนั้นวันที่3ก็คือญาติเขาเหมารถตู้มาด้วยกันทั้งหมด ประมาณ10 กว่าคนประมาณ
เราได้เจอเขาไหม
ไม่ได้เจอครับ
คือพวกหนูเนี่ยอยู่บ้านใกล้เขาเนาะ
พอผมไม่ได้มาพักที่นี่
พวกหนูน่ะอยู่ในบ้านพุทธิสงฆ์กับเขาแล้วทีนี้พวกหนูก็ไม่เชื่อตอนแรกก็มีคนข่าวออกมาให้ว่าคนนี้เป็นนักการทูตปฏิบัติการ ประจำที่สอบเพิ่งสอบได้แล้วจะไปบินไปที่ประจำอยู่ประเทศออสเตรเลียในวันที่4 มกราแล้วทีนี้ก็จะเอาญาติพี่น้องไปทำงานที่นู่นด้วย แล้วคนที่พูดต่อๆกันมาก็มาบอกกันคนที่ไม่มีงานทำคนที่อยากจะไป ล้างหนี้ล้างสินสร้างเนื้อสร้างตัว ก็พวกหนูนี่แหละ ก็ไปที่บ้านเขาไปที่หนองไผ่หมู่10ตำบลพุทธิสงฆ์อำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเขาเนี่ยค่ะ ก็ไปเจอยายเขา เจออะไรก็ไปถามญาติพี่น้องเขาก็ว่าจริงเขาก็เป็นนักการทูตจริงๆยายเขาก็ยืนยันว่า ขายไร่ขายนา ขายสมบัติต่างๆส่งลูกหลานมาส่งลูกเรียนมาจนถึงขนาดนี้แล้ว เขาก็เป็นจริงๆไม่ได้โกหกหลอกลวงยายเขาก็ยืนยันเราก็ไปถามกับญาติพี่น้องของเขา ว่า น้องเขาเป็นจริงไหมเขาก็บอกว่าเห็นกันตั้งแต่เล็กจนโตเขาไม่มีนิสัยขี้โกง แล้วก็ ตัวเขาเองญาติพี่น้องคนนั้นก็ไปคนนี้ก็ไปผัวเมียกู้หนี้ยืมสินกันไป ถ้าไม่จริงก็คงไม่กล้าไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะลงเอาเงินเนี่ยไป ไปเป็นดำเนินการค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ ทีนี้พวกดิฉันก็เชื่อเขาแล้วก็มาบอกต่อกันพอทำไปแล้วเขาก็เอาสัญญามาให้มาอะไรมันน่าเชื่อถือทุกอย่าง ก็ต่อสายไลน์กันได้โอนเงินให้เขาแต่การของเขานะเขาจะเร่งเอาเงินเนี่ยภายในวัน2วัน3วัน ถ้าไม่ให้ตอนนี้ก็ไม่เสียใจไม่ไปไม่เป็นไรคนไปกับเขาเยอะแยะ มันทำให้กระตุ้นเรายิ่งอยากจะหาเงินมา ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะมาทำกับเขาให้ทันตามที่เขาพูด2วัน3วันอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้สัญญาก็มาพอพวกหนูนี่ทำในเดือนมิถุนาสัญญาจะมาเดือนสิงหา วันแม่นั่นแหละเขาขึ้นมาแล้วก็มาสัญญาเอาสัญญามาให้เซ็นที่บ้านของเขาทุกอย่างถ้าเขาโกหกเราคิดในใจเขาคงไม่เอามาทำที่บ้านเขา เขาคงไม่เปิดเผยให้พ่อแม่พี่น้องเขา ให้ยายเขาในตรงที่พวกไปทำสัญญายายก็อยู่ตาก็อยู่พ่อแม่เขาก็อยู่ คนไปทำสัญญา ตอนนั้นก็ทยอยกันไปไม่ได้ไปรวมกลุ่มก็มี หลายจนให้เราเชื่อใจว่ามันหลายคนแล้วเขา ก็จะเป็นจริงเราก็เซ็นสัญญาไป พอเซ็นสัญญาเสร็จ ในเดือน อีก2 เดือนมาเขาก็จะส่งไอ้มอบอำนาจ เขาก็เอาสัญญาเนี้ยเขาบอกว่าวันที่31 ตุลาจะเอาสัญญาไปเซ็นที่ ให้นายจ้างเซ็น ฟาร์มริคาโด ที่เขตแบ็กเมน เมืองนิวคาสเซิลรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียเขาจะบินไปนะคะไปวันที่31เขาจะไปอยู่1 อาทิตย์ ไอเราก็ติดต่อกับเขาตลอดว่าเขาจริงไหมเขาก็รับโทรศัพท์ทำอะไรต่างๆเขาก็บอกว่า เขาติดต่อฟาร์มอยู่อะไรอยู่ ต่างๆเขาจะเอาถือวีซ่ามาพร้อม วันอาทิตย์เขาจะกลับอย่างนี้นะคะก็ตามเรื่องมาตลอด เลยรู้ว่าความเคลื่อนไหวของเขายังไงถึงสามารถที่จะบอกพี่บอกน้องบอกคนที่เราแนะนำว่า คนรู้ว่าเราไปเขาก็ไปด้วยอย่างนี้นะว่ามั่นใจยังไงเขาก็มาถามที่บ้านถามอะไร เราก็แนะนำไป วิธีการที่เขาจะส่งสัญญาส่งอะไรมาเนี่ยเขาจะส่งมาทาง EMS ส่งมาทางไปรษณีย์ด่วนน่ะทีนี้บางคนอย่างน้องที่ไปด้วยกันเนี่ย มาไม่ถึงสักที2 อาทิตย์3 อาทิตย์เราก็โทรเร่ง ก็เลยให้เขาส่งไฟล์มาให้เราก็ไปปริ้น ให้ไปปริ้นแล้วก็ถ่ายเอกสารว่าตัวตนจริงนะคนนี้นะเป็นคนในสัญญาจริงถือสัญญาส่งไปให้เขา ให้เขาให้ทำแบบนี้ทีนี้คนที่ไปเขาทำไม่เป็นเขาก็มาให้เราทำให้อย่างนี้นะคะเราก็ทำให้เราก็โอนเงินไปให้เขาเขาก็โอนมาให้เราเราก็โอนไปให้เขาก็ทำให้เขาส่งหลักฐานไปอย่างนี้นะคะ มันเป็นหลักฐานที่เหมือนที่เราไปทำงานจริงๆเราเลยเชื่อถือว่าเขาเป็นคนที่จะ จริงๆเพราะว่าข้อ สงสัยอะไรต่างๆเราถามเขาเนี่ย เขาก็จะบอกว่า เขาเป็นนักการทูตเขามีหน้าที่ทำอย่างนี้ แล้วเขา ติดต่อกับนักการทูตอยู่ประเทศออสเตรเลีย ได้ ต่างๆปัญหาต่างๆเราก็สงสัยว่าทำไม พาสปอร์ตนี่ทำไมไม่ไปสแกนม่านตาไม่ไปสแกน นิ้วลายนิ้วมืออยู่ที่สถานทูต เขาก็บอกว่าเขาสามารถดึงจาก พาสปอร์ตของเราได้ข้อมูลต่างๆเลข13หลักเขาสามารถตรวจอาชญากรได้สามารถตรวจโรคได้ ต่างๆเขาแนบไฟล์ไปเขาไม่ต้องให้เราไปทำที่ โรงพยาบาลอย่างนี้นะคะก็เลยเกิดความเชื่อถือ ก็เลยมีคนมาช่วยกันมาทำมาลงที่บ้านมาช่วยกันทำอย่างนี้แหละค่ะ
โอเคในส่วนของคุณผู้หญิงเนี่ย
นี่ค่ะเรื่องอย่างนี้แหละ ค่ะ
สรุปว่าคุณออยเนี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ไม่รู้ค่ะเขา
ใช่ไหมเป็นตัวแทนหมู่บ้านที่หลอกพวกคุณไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
คุณออย
รู้จักเขาเพราะว่าเขาเป็นคนทำเองเขาว่าอย่างนี้
คุณออยเนี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านที่หลอกพวกคุณแต่ในฐานะพี่เสื้อเหลืองเนี่ย
ใช่ อ่า
พี่เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลก็เป็นตัวกลางที่รับสตังค์จากคนอื่นมาทำเอกสารให้
อืม ค่ะแต่ไม่ได้ส่งต่อให้เขาแต่ว่าไม่ได้
เพื่อส่งต่ อไปให้คุณออยถูกไหม
ทุกคนไม่ได้ทุกคนเอาแต่เพื่อนตัวเอง
ถูกไหม ช้า ช้าช้าๆ
จ้า
เป็นตัวแทนในการทำโซเชียลและสตังค์หรือเอกสาร
ส่งให้เขา
ให้กับคุณออย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพี่
ค่ะ
ก็จะติดต่อกับคุณออยประจำ
ใช่ก็ถามเขาเขาก็จะโทรคุยกันตลอดเขาจะไม่ปิดเครื่องหนีเขาบอกว่าถ้าเขาโกหก เขาจะบล็อกเราไลน์เลยเพราะว่าถ้าได้เงินแล้วเขาจะบล็อก อย่างนี้มันเราก็น่าเชื่อถือไงคะเราก็บอกแต่ญาติของเราบอกเพื่อนเราบอกใครที่เรารู้จักอะทำ
แสดงว่าญาติของคุณออยเนี่ย ก็อาจจะรู้เรื่องด้วยว่า พวกพี่ๆถูกหลอก
รู้เพราะว่าไปหาเขาที่บ้านไง ไปถามข้อเท็จจริงว่าใช่หรือเปล่าจริงจังไหมอะไรยังไงเขาก็ยืนยันไงเราถึงลงหาลงไปหากู้หนี้ยืมสินลงไป
ไม่รู้นี่ว่าร่วมกันหลอกหรือว่า
ใช่ครับ
รู้ว่ารู้
รู้ว่าออยทำคนไปเมืองนอกแต่ไม่รู้ว่ารู้ไหมว่าหลอกไม่หลอกอันนี้เราไม่รู้
อ่า
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะรู้กันทั้งหมด
อ่า
ทั้งบ้าน
ทางบ้านน่าจะรู้ไหม
ถ้าไม่นั้นก็คงไม่ปล่อยให้หลานทำ
คิดว่า
คิดว่าน่าจะประมาณนั้นคือรู้กันหมดทั้งหมด
รู้กันทั้งบ้าน
ใช่
อ๋อ
เห็นยายเขาก็บอกว่าเขาไม่เอา
เขาไม่เอาตำแหน่งหน้าที่มาประกันให้เขา
เขาไม่เอาตำแหน่งมาประกันแค่เงินแค่นี้หรอก
แล้วเบ็ดเสร็จเสียไปกี่บาทนะ
เสียหายหรอกว่าอย่างนี้
เบ็ดเสร็จเนี่ย
เบ็ดเสร็จทั้งหมดก็
รวมทั้งหมดเลยเหรอคะ
รวมๆก็ประ
250 คนเนี่ย
12 ล้าน
12 ล้าน
มันแต่ละคนก็เก็บไม่เท่ากันนะคะก็เลยไม่รู้
ใช่
มา
โทษนะครับ นอกจาก ประเทศออสเตรเลียแล้วยังมีประเทศอื่นด้วยไหมครับที่โดนการกระทำแบบเดียวกัน
คือในกลุ่มนี้ก็มีแค่ออสเตรเลีย
มีแค่ออสเตรเลียค่ะ
อยากได้เงินคืนมาดิ เออ ให้เพื่อนเฮ็ดเรื่องเอาเงินคืนให้น่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
คุณผู้สาวเขาไปคนงามๆ
เจ้าร่วมอะไรขอฟ้องใจเจ้า เจ้าฟ้องใจเจ้าเจ้าบ่ยอม
เพราะว่าออกเมื่อเช้านี้ หลังจากออกจากบ้านก็คือติดต่อไม่ได้เลย
เมื่อเช้านี้
ตกลงก็ต้องแจ้งความใช่ไหม
ครับแจ้งความดำเนินคดีครับ แล้วก็เราก็อยากได้ไอ้เงินที่เสียไปคืนมาด้วยครับ
ตกลงก็ต้องแจ้งความแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ครับ
นั่นสรุปแล้วก็ต้องแจ้งความ
ครับแจ้งความครับ อยากได้เงินกลับคืนมานะ
แจ้งความก็ต้องไปแจ้งความคนที่เอาเงินเขาไป
ครับ
คนนี้เป็นคน
แจ้ง
รับโอน
แจ้งต่อออย
คนที่เอาเงินเขาไปคือนางอ๋อย
ครับคนนี้ครับ
ส่วนนางอ๋อยมันจะไปให้นางฟ้า
ครับ
ให้มันไปตามเองกับนางฟ้า
ครับ
มันเป็นเรื่องของเขาที่ต้องไปตาม
เป็นแบบนั้นครับ ต้องการแบบนั้น
ตอนนี้มีอย่างเดียวคือ แจ้งความกับนางอ๋อย
ครับ
บ่ต้องไปบอกให้มันเสียเวลา
ครับ แบบนั้น
แจ้งความนางอ๋อยปั๊บ ตำรวจเขาก็สิจัดการกันนางอ๋อย
ครับ
ครับ
ส่วนนางอ๋อยสิว่า เอาเงินไปให้นางฟ้า
ครับ
มันเรื่องของนางอ๋อย
ครับ แบบนั้นเลยครับ
มันเป็นเรื่องของเขาที่ต้องไปตามเงินนางฟ้า
ถูกครับถูก
คือมาวันนี้คือจะมาแจ้งความกับออยครับ
บ่แม่นว่าเขาสิมาตามเอาเงินกับนางฟ้าบ่แม่น
ครับบ่แม่น
เพราะฟ้านั้นเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครครับ
ตอนนี้แจ้งความเพื่อให้เรียนงานกันนางอ๋อย ส่วนนางอ๋อยสิบอกว่า คุณไม่มีอนุญาตใบอนุวาตตะกะโลก มันเรื่องของคุณแล้วตอนนั้นน่ะ
ครับ
ว่าไปไอ้วาตะกะโลก บ่ได้เป็นบ่ล่ะ
ครับ
บ่ได้ก็คุณรับผิดชอบ
ครับ
ไปยังบ่ได้
ถ้าอันนี้เหรอครับ ถ้าให้ตำรวจเพื่อนยึดทรัพย์สินนี้คืนให้ได้บ่ครับ
เอาก็ เดี๋ยวตำรวจนี่ก็เดี๋ยวไปแจ้งความนี่
ครับ
ตอนนี้อ้างว่าไม่มีอันใบอนุไอวาตะกะโลก
ไม่มี
เลยไม่ให้ขึ้น
ครับใบรับรองผล
พัดบอยคืนก็ต้องถามตัวอีกว่า ไหนล่ะตั๋วเครื่องบินอยู่ไหนล่ะ
ครับ
ก็ถามถาม
เคยถามแล้วครับ
ตั๋วเครื่องบิน
ตั๋วเครื่องบินกับบ่มีอีก
ไม่มี
เขาระงับค่ะ
พาสปอร์ตก็อยู่กับเขาหมดทุกคน
ไอ้พาสปอร์ตไม่มีปัญหาดอกพาสปอร์ตไปทั่วเที่ยวเขาก็ยึด วีซ่าเขาทำไหมวีซ่าก็บ่เฮ็ดให้
ครับ
ทุกอย่าง
ตั๋วเครื่องบินก็บ่มีอีก
ไม่มี
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้บินวันที่10พอว่า10มันสิได้ไปบ่10วันนี้
ก็ได้ไปครับ
ผมกลัวว่าเขาจะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
มันเฮ็ดไปทั่วแล้วมันก็หนีหมดแล้ว
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของทางกลุ่มผู้เสียหายนะครับที่ถูกหลอกไปทำงานในประเทศออสเตรเลียนะครับซึ่งมีการแอบอ้างนะครับว่ามีบุคคลที่ทำงานอยู่ภายในสถานทูตออสเตรเลียสามารถช่วยในการเดินทางไปทำงาน เป็นอาชีพเกษตรได้นะครับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็มีการอ้างว่าจะพาไปทำอาชีพประเภทการเกษตรนะครับพวกไร่เบอร์รี่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีการนัดหมายนะครับมีการเก็บเงินคนละ 60,000 บาทนะครับซึ่งตัวผู้เสียหายเนี่ยก็หลงเชื่อนะครับเพราะว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็อ้างว่าจะมีญาติที่จะร่วมเดินไปในเที่ยวบินเดียวกันนะครับ แต่เมื่อถึงวันที่ใกล้กำหนดแล้วนะครับกลับเงียบหายนะครับโดยอ้างว่าเรื่องของ ใบตรวจโรคอย่างเช่นโรคอหิวาตกโรคเนี่ยไม่ผ่านนะครับ และจะมาให้ในวันที่เดินทางพร้อมกันนะครับ แต่เมื่อที่จะถึงคราวเดินทางไปพร้อมกันเนี่ยก็ถูกเททิ้งนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับซึ่งก็ พบว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยังคงนิ่งหายเหมือนไร้ตัวตนเลยนะครับ และทางตัวของออสเตรเลียเนี่ยก็ไม่มีเรื่องของใบรับรองแพทย์หรือใบตรวจโรคแต่อย่างใดนะครับจึงนำไปสู่เรื่องของความเสียหายเนี่ยมูลค่ากว่า 12 ล้านบาทนะครับมีผู้เสียหายเนี่ยกว่า 250 คนด้วยกันที่ตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้นะครับ จึงทำให้ต้องเดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับซึ่งผู้เสียหายเนี่ยก็มีการบรรยายเรื่องของพฤติการต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ตัวของผู้เสียหายก็จะ เข้าไปแจ้งความที่ตัวกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ซึ่ง ตัวของผู้เสียหายเนี่ยก็บอกว่ายังไม่เคยเห็นญาติที่อ้างว่า ทำงานอยู่ที่สถานทูตอิสราเอลแต่อย่างใดนะครับขออภัยครับสถานทูตออสเตรเลียแต่อย่างใดนะครับ จึงนำมาสู่เรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีนะครับเพราะว่าอยากได้เงินคืนและ ไม่ให้มีใครตกเป็นเหยื่อของการกระทำในลักษณะแบบนี้อีกรวมทั้งตัวของ คนผู้ก่อเหตุเนี่ยที่ชื่อออยนะครับคุณผู้ชมว่าบอกว่าถูกชาวพม่าที่เป็นคนชื่อฟ้าเนี่ยหลอกมาอีกทีนึงซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเราจะกลับมารายงานสดให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาลงเท่านี้ครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับผมกิตทัศน์วิทยาดิขจรขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ